เฮ้ยมึงอยากเป็นทหารเปล่า
ไม่อยากเป็นแต่เพื่อนบังคับมา
นี่ดีกว่า
ครับ
เฮ้ย หน่วยก้านดี อยากเป็นทหารไหมครับ
อยากครับ
อืมชื่ออะไร
เยี่ยม
ดีมาก เด็กคนนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า
ครับจ่า
อยากเป็นทหารหรือเปล่า
ก็ไหนๆมาแล้วก็
เฮ้ย
เอาไงดี
จ่าจ่านี่สมัครเลย
อืม
ไปไอ้ดุน
เดี๋ยวก่อน
เออเออ
ไม่อยากเป็น
เออ
เอาเลย
น่ะ
ทำไม
อะไรวะ
ไม่อยากเป็น
เอ้า
เฮ้ย ไม่อยากเป็นไม่ได้ตอนนี้ประเทศชาติเดือดร้อน อยากจะให้พวกเองมาเป็นทหาร แต่ว่ามันต้องวัดดวง
เอา วัดดวงยังไงอ่ะ
จับใบดำใบแดง
เว้ยโอ้ยมีโอกาส มีโอกาส
เฮ้ย
ก็ดีเหมือนกันถ้าเกิดได้เป็น
สมัครไปเลย ไอ้ดุน
เดี๋ยวก่อนมึงใจเย็น
สมัครไปเลยไม่ต้องไปรู้หรอก เฮ้ย
อ่า
กู
สัญญาว่าไงอ่ะ
กูก็ไม่ได้อยากเป็นเท่าไหร่โอ้โห
เฮ้ยมันก็เป็นไปเถอะ
อยู่ด้วยกันน่ะ
ผู้ชายมันใจไม่ได้เลย
เสียงดวง
ยังลง
ไปเลย
เสียงดวง เสียงดวง
ตื่นเต้นว่ะ
มึงไม่อยากเป็นทหารใช่ไหมอ่าถ้าดวงดีมึงได้กลับบ้าน
ครับ นะครับ
โอเคประมาณนั้น
ขอพร ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรหน่อย
มีพันหลอดให้กูไหม ให้กูอม
กับพระรอด
พันหลอดให้กูอมหน่อย
พระรอดไม่มีเอาอย่างอื่นอมไปก่อนได้ไหม
ลูกอมช่วยไม่ได้
เอาไม่ได้สิ
เอาถ้าพร้อมแล้วจับ
เอาเลยเอ้ยเอาแล้ว เอาแล้ว ไปแดงไปเลย
เออลุ้นนะ
ไปแดง
แดง แดง
แดง
ไม่รอดหรอกเนี่ยนะ
แดง
แดง
แดงทบหนึ่งพันหนึ่ง
เออ
ดี
เฮ้ยเออดีเว้ย โอ้เป็นลมเลย
เออ
ดีใจด้วย
เอ้ยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
เห็นไหมไม่รอดบอกแล้วสมัครไปเลยจบจบ
เกิดเป็นชายรับใช้ชาติดีแล้ว
นี่เอาหน้า
เออ
เออ
จับไปทำไมแดงทำไม
สู้
ถึงเวลามึงแล้ว
ครับจา
จับ
มีเคล็ดลับในการจับไหม
ฮะ
มีเคล็ดลับในการจับไหม
มันมีเคล็ดลับในการจับถ้ามึงไม่อยากเป็นทหาร
ยัง ยังไงฮะ
มึงล้วงลงไป ถ้าอันไหนดิ้นเข้ามือมึง อันนั้นแหละดำ
จริงป่ะ
เออ
สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทาง ถ้าเกิดว่าอันไหนไม่คือ ผมล้วงเลยนะจ่านะ
ล้วงเลย
ครับ
อืม
ทำครับ
อย่าขยี้มากเดี๋ยวกระดาษมันจะยุ่ย
จ่าฮะ
ฮะ
ผมมันเข้าซอกมือแต่มันปิ้นออกอะฮะ
มึงก็บีบที่จะมึงก็บีบแรงงานเนี่ย
จ่า
อันนี้
กระดาษมันเริ่มแข็งแล้วฮะ
อย่าไปยุ่งกับมันเดี๋ยวมันตีมือหักไม่รู้ตัว อ้าว จับ
แหมยิ่งใหญ่เหลือเกิน
อืม
น้องผม
นี่ครับจ่า
ไม่ได้แล้ว
อืม
ๆแดง แดงไปเลยเป็นทหารไปเลย
แดงเลย แดงแดง
เอาหน้า
ทบหนึ่งพันหนึ่งเอ๊ะ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นไรอะเฮ้ย
เฮ้ยใครเขาอุ้มมึงเนี่ย
พี่เต๋าบอกแล้วไม่รอดหรอก
ครับ
จ่าจ่าไปรับตังค์ก่อนจ่า
เออ
ดีมาก
สมัครไปทั้งกระจบ
พี่น้องประชาชน
ไอ้เสื้อเขียว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ๋อ ขอบคุณพี่ต่อยครับผม ขอบคุณครับไปร่ำไปรวย นะครับมาใหม่เด้อ
อ่ะ อ่ะไป
อ้าวมา
พี่ครับ ให้ให้น้องผมจับด้วยครับ
เฮ้ยเอาเว้ย
อ้าว อยากเป็นทหารหรือเปล่า
เอาแล้ว อยากเป็นครับ
อ้าว จับ
เออ สู้สู้
จับจับจับ
เฮ้ย ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ใบแดง แดง
เอาไปไหน
เป็นไงเป็นไง แดงอ้าวไป
อ้าว
โอ้โห
โอ้โห มันไม่มีแรงไง
เดี๋ยว
ชื่นชอบ
กูอยากรู้ว่ามันดีใจหรือเสียใจวะน่ะ
ผมก็ไม่รู้พี่มันเล่นไม่เหมือนกันสักวัน
เออ อ่ะ
มีตังค์จริงเหรอ
ไม่ใช่ปะ
ยัดดิ
เรียบร้อยแล้วครับพี่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวไปนะ
พี่
เอ้า
อะไร
ผมขอจับอีกเที่ยวหนึ่ง
อืม
เออ
ชายชาติทหาร จับแล้วจับเลยไม่มีจับแล้ว
ขออีกทีหนึ่งนะ
ไม่ได้
ผมให้หมื่นหนึ่ง
มึงมันเป็น
สองหมื่น
ให้เด็กรุ่นหลังเขาดูไม่ได้
สองหมื่น
ยังไงก็ไม่ได้
สามหมื่น
ไม่เอา
สี่หมื่น
ไม่ดี
ห้าหมื่น
ตกลง
โอเคหมื่นหนึ่ง
หายไปสี่หมื่นน่าตัดสินใจไวกว่านี้ มา
ผมขอจับ
อ้าวถ้าพร้อมแล้ว จับ
นี่จับใหม่ดิว่ะ
เอ้ยเอ้ย
โอ้แดงเหรอเออ
จับ จับไปแล้วไม่ใช่เหรอครับจ่า
แดง แดง
ทบหนึ่งผัดหนึ่ง
เออ
ยินดีด้วยยินดีด้วย
โถเอ้ ย
สวยแท้ๆเลย
มึงเอาสิ
ไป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 
เออ
เดี๋ยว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 จ้า
พร้อมแล้วอะไร
ไม่รอดอ่ะ
เอางี้
อะไรอีกอะ
ขอซื้อทั้งไหเลยได้ไหม
หืม
อืม
เมื่อกี้ไอ้นุ่นเกมาห้าหมื่นทั้งหายเลยตั้งหลายใบมึงจะไหวเหรอวะ
กูเห็นมันจ่ายแค่หมื่นเดียวจ้า
ฮะ
เห็นมันจ่ายแค่หมื่นเดียวเอง ขอหน่อยช่วยน้องหน่อย
อ้าว ไม่เป็นไร ถือว่าคนกันเองเอาอย่างนี้แสนสาม
ทั้งไห โอ้ยเกินไปเปล่า
แสนสามกระเช้าต่างหาก
แสนสามก็เช้าต้อง
เออ
เอาก็เอาเดี๋ยวโอนให้นะ
อ้าว
รอแป๊บนึง ไอ้ดุน
มึงกลัวอะไรกันวะ
จับ แดง แดง
โอ้
แดง
เออ
แดง
เออ
แดงนะหายเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มันแดงหมดเลยเนี่ย
เอ้า กูก็ไม่ได้บอกว่ากูใส่ใบดำลงไปนี่
แล้วไม่บอกกันก่อน
บอกกันก่อน
ไปไปไปเป็นทหาร
เออพี่เป็นทหาร
อ้าว